สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Stadium สาม ครับ วันนี้เราไลฟ์กันที่อาคารมารินนท์ทาวเวอร์เพื่อสะดวกกับแขกของเราในวันนี้ด้วย เพราะว่านักชกขวัญไทยคนไทยคนนี้ครับ จะต้องบินจากประเทศไทยไปชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกา ก็เก็บตัวกันแบบเข้มข้นเลยครับ เพื่อให้ห่างไกลโควิดในช่วงนี้ด้วย แต่ว่าทั้งสองท่านวันนี้ทั้งหัวหน้าค่ายนครหลวงโปรโมชั่น แล้วก็ยอดนักชกขวัญใจชาวไทยมาคุยสดกับเราผ่านวิดีโอคอลครับ อยู่กับเราแล้วไม่เสียเวลาเลยครับ ก็พบกับทั้งสองท่านเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์แล้วก็แหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ก็รบกวนทั้งสองท่านครับไม่ได้เจอกันกันนานเหมือนกันนะเสี่ยหุยนะฮะแหลมนะฮะ
ครับผมครับ
ก็ถือว่าได้เลิกชกจนได้ หลังจากที่ต้องบอกว่าไฟท์สุดท้ายที่คนไทยแมตช์เชียร์กันสนุกเลยเป็นแบบทางการก็คือ ตอนนั้นแหลมแพ้เอสตราด้าเมื่อปี สองพันสิบเก้า แล้วก็มีการอุ่นเครื่องอีก สาม ไฟท์แล้วสุดท้ายได้ชกชิงแชมป์จนได้นะเสี่ยหุยฮะ
ครับผม
เสี่ยหุยเท้าความไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นศรีสะเกษจะเปิดศึกภาค สอง กับคาร์ลอส เกวดาสในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาประเทศไทย มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเสี่ยหุยครับ
ครับจริงๆแล้วศรีสะเกษก็เป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจะได้สิทธิ์ไฟต์บังคับเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะครับเป็นปี
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ชิงสักทีหนึ่ง แล้วก็ เอสตาด้า ซึ่งเป็นแชมป์อยู่จะต้องป้องกันกับศรีสะเกษ นะครับตามไฟต์บังคับ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าก่อนที่จะเจอกับศรีสะเกษเขาไปต่อยกับโรมันก่อน โรมันกอนซาเลส แต่เนื่องจากไฟต์นั้นเนี่ย มันมีปัญหาในเรื่องการตัดสิน แล้วก็เป็นไฟต์ที่ชกได้สนุกดูเดือด
ครับ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการตัดสินก็ มีการ คอมเมนต์กันมากที่ว่าอยากให้คู่นี้ชกกันใหม่นะครับเลย ทาง ทาง ดับเบิลยู ซี โดยท่านโมเรโซสุไลมาน ก็เปิดการเจรจาว่าจะหาทางออกยังไงดี ก็สรุปสุดท้ายก็คือยกให้ เอสตาด้านั้นขึ้นเป็นแชมป์แฟรนไชส์
ครับ
ก็หมายถึงว่า มีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ท้าชิงได้
อืม
โดยไม่จำเป็นต้องต่อยไฟบังคับ ทำให้ตำแหน่งแชมป์รุ่นนี้ รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท
ครับ
ว่างลง เมื่อว่างลงเนี่ยก็ก็เป็นโอกาสของศรีสะเกษที่ชิงกับนักมวยที่เหมาะสม นะครับ ชิงกับนักมวยที่เหมาะสมก็คือคาร์ลโคดาสเพราะว่าอันดับ แชมป์แฟรนไชส์ก็คือ เอสตาด้า
ครับ
ซึ่ง จะต้องป้องกันกับ โรมันกอนซาเลส ซึ่งเป็นรองแชมป์โลกอันดับสอง นะครับแล้วก็ ศรีสะเกษเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง ป้องกัน ชิงแชมป์ว่างครับชิงแชมป์ว่างในรุ่นนี้กับ
ครับ
คาร์ลโคดาซึ่งเป็นรองแชมป์โลกอันดับสามนะครับก็เป็นสี่โฟคิงที่ แล้วก็ ผู้ชนะของคู่นี้นะครับ จะต้องมาชกกัน เพื่อหาแชมป์ที่ ที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ครับ ครับ คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะฮะ
ครับ
ก็มีคำถามทักทายแหลมแล้วก็เสี่ยหุยได้นะฮะ ก็ถือว่าขวัญใจของคนไทยกลับมาได้เห็นหน้าค่าตาอีกแล้ว จริงๆ แหลมเองก็มีการอุ่นเครื่องก่อนจะไปไฟต์นี้ อุ่นเครื่องด้วยกันสาม สามไฟต์ด้วยกันนะนะ อย่างที่เสี่ยหุยเรียนไปเมื่อกี้ โฟคิง หมายความว่าศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น คาร์ลอส เกวดาส โรมันกอซาเลส แล้วก็ฮวนฟรานซิสโก เอสตราดา นี่คือ สี่ คนที่ขับเคี่ยวกันในรุ่นซูเปอร์ฟลายอย่างดุเดือด ผมไปดูไฮไลท์มาล่าสุด อย่างเอสตราดาเนี่ยเขาก็เอาชนะโรมันแล้วก็ชนะน็อกคูเอดัสเนี่ยนะแหลม แหลมพูดถึงคู่ต่อสู้คนนี้ครับคูเอดัส เราเจอกันภาคที่สอง บางคนแฟนมวยบางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าแหลมเคยเจอกับคูเอดัสย้อนไปนู่นเลย เจ็ด ปีก่อน ตอนนั้นเนี่ยสีศีรษะชนกัน มีแผลแตกกรรมการเลยนับคะแนนที่ผ่านๆมาหลังจากผ่านไป แปด ยก ปรากฏว่าเขาให้คูเอดัสชนะในวันนั้น คูเอดัส เจ็ด ปีก่อนกับที่จะเจอกับแหลม วันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์นี้ ตอนนี้แหลมมองคูเอดัสเป็นไงครับ
ครับผมผมก็มอง คาร์ลอสโคดัสนะครับ ก็ ไฟท์ที่เจ็ดปีที่แล้วอ่ะผมต่อยกับเขาอ่ะ ก็ สไตล์เขาผมว่า เขาน่าจะหนีกว่าเดิมครับผมไฟท์ไฟต์นี้ครับ
ครับครับ
ก็น่าจะหนีมากกว่าเดิมก็คือว่า
อืม หนีมากกว่าเดิมอืม
ใช่ครับ ผมก็ต้องต้อนให้ให้อยู่ครับผม
ครับครับครับเสี่ยฮุยครับคุยดัสเจอกับอ่าเอสตราด้าล่าสุดเนี่ยผมดูไฮไลท์นะ เขาก็แลกกันสนุกในฐานะเม็กซิกันทั้งคู่ แต่สุดท้ายเป็นเอสตราด้าชนะ ที เค โอ ยก สิบเอ็ด ส่วนตัวหัวหน้าค่ายอย่างเสี่ยหุยมองคุยดัสในในเวอร์ชั่นปัจจุบันยังไงฮะ
เขาก็ยังมีเคี้ยวเล็บเคี้ยวเล็บอยู่นะครับเพราะว่า
อืม อืม
ตอนต่อยกับเอสตราด้าไฟล่าสุดเนี่ยเขาสามารถต่อยเอสตราด้า
ได้นับด้วยอืมอืม
ลงไปนับใน ในยกสาม
ครับ
นะครับแล้วก็ถึงมาแพ้น็อกในยก ยกยกสิบเอ็ดนะฮะนะครับ
ครับ
มามาแพ้น็อกในนั้นในยกนั้นเพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
โคดาสนั้น หมดแรง
ครับ
นะครับก็ แพ้ไป ในตอนนั้นซึ่งแต่ผมมองดูว่า
อืม
เรายังประมาท คาร์ลโคดาสเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าเขายังเต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บ
ครับ ครับ
ที่แหลมคมนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะยกต้นๆครับยกหนึ่งถึงยกหกเนี่ย เขาจะแรงมาก
ครับ
นะจะแรง ซึ่งแล้วก็เป็นนักมวยที่มีสไตล์การชกที่ เท้าไวแล้วก็หนีไว ซึ่ง ศรีสะเกษเนี่ยจะต้องออกแรงไล่เยอะมาก
ครับครับ
นะครับจนถ้าเลยยกหกยกเจ็ดไปแล้วเนี่ยผมก็มั่นใจว่า ศรีสะเกษเนี่ยมีโอกาสที่จะ แซงเข้าป้ายได้ครับครับ
ครับ เมื่อสักครู่คุณผู้ชมที่เห็นกราฟิกที่เราขึ้นอยู่นะฮะสี่ราชาเจอกันในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทเนี่ยถ้าดูศรีสะเกษกับคุเอดัสเนี่ยจะให้ดูว่า ในจำนวนโฟร์คิงเนี่ยแหลมเจอกับคุเอดัสเป็นคนแรกเลยและอย่างที่บอกวันนั้นแพ้ไปหลังจากนั้นแหลมก็มาปราบโรมันตอนนั้นโรมันนี้บอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายแหลมชนะคะแนนแล้วก็ชนะน็อกนะฮะก่อนจะมาชนะเอสตาดาอีกแต่ว่าไฟต์หลังสุดที่แก้มือกับเอสตาดาเอสตาดาก็ขอแก้มือปรากฏเป็นเอสตาดาชนะไปเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นในกราฟิกเนี่ยฮะส่วนคุเอดัสเนี่ยอายุ สามสิบสาม ปีเขาชนะแหลมมาหลังจากนั้นเขาแพ้กอนซาเลสแพ้คะแนนแพ้เอสตาดาแพ้คะแนนแล้วก็แพ้เอสตาดาแบบ Technical Knockout ในไฟต์ล่าสุดเนี่ยฮะโฟร์คิงสถิติที่ให้คุณผู้ชมดูต้องบอกว่าพัวพันกันนัวเนียแล้วนี่เหมือนเป็นรอบตัดเชือกนะเสี่ยหุยว่าใครชนะเดี๋ยวไปเจออีกคู่นี่ในสุดมันเลยแหลมครับคุณมาร์คทักมาใน Facebook เขาบอกว่าเขาถามหน่อยว่าโฟร์คิงที่แหลมเจอเนี่ยคุเอดัสโรมันเอสตาดาเขาไม่ได้บอกว่าใครเก่งสุดนะคุณมาร์คถามว่าชกกับใครมันสุดแหลม
ครับก็ ชกชกชกกับใครมันมันสุดก็คือโรมันครับเพราะว่าโรมันเขาเป็นเอ่อมวยที่ไม่ไม่ไม่ถอยอยู่แล้วเป็นมวยที่
ครับ โอ้ อืมครับ
ที่ที่เดินครับผม
อ่าแลกมาแลกไป
จะต่อยมันที่สุดครับผม
มวยถอย
อืมอืม
ใช่
ไม่เป็น
ใช่ครับผม
อืมอืมครับ
มวยถอยไม่เป็นครับใช่ครับ
ครับครับอ่าบางท่านยังไม่รู้ว่าต่อยวันไหนต่อยเช้าหกกุมภาพันธ์นะฮะช่วงเช้าหกกุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยอ่ะแหลมถามอีกสักนิดนึงตอนนี้ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ความพร้อมก่อนไปอเมริกาเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับ เอ่อผมก็เกินร้อยแล้วครับผมตอนนี้เกินร้อยครับผม
อืมอืม ครับครับ
มันมั่นใจมั่นใจแน่นอนครับผม
ครับคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ปกติตรงที่ว่าตอนนั้น อ่าแหลมเดินทางไปไปไปท้าชิงกับโรมันแล้วกราฟเราเนี่ยมีต่อยแบบทีๆตลอดโอเคได้แชมป์กลับมามีเวลาไปโชว์ตัวอะไรแน่นไปหมดแต่ที่ผ่านมาบันดันติดโควิดและทำให้เราต้องอุ่นเครื่องสามไฟต์ในประเทศไทย ตรงนี้มันเป็นปัญหามากน้อยขนาดไหนไหมครับหรือจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้เป็นอะไรสำหรับแหลม
ครับผม ก็สำหรับผมก็ไม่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 ได้เป็นปัญหาครับผมก็ซ้อมมามาตลอดครับผมเก็บตัวอยู่ค่ายตลอดก็ไม่ได้ออกไปไหนครับผม
ครับ อืม ครับ เสี่ยหุยครับ
ก็ลงลงกับน้องๆนี่แหละครับ
ครับเสี่ยหุยครับแหลมก็ยังอยู่ภายใต้การดูแลของโค้ชป๊อปเหมือนเดิมนะฮะ
เหมือนเดิมครับครับ
เหมือนเดิมครับแล้วแล้วอย่างที่ถามแหลมเมื่อสักครู่ไปอย่างเสี่ยหุยนะฮะคือกำลังจะบอกว่าถ้าโอเคเราติดโควิดอ่าหมายถึงว่าติดสถานการณ์โควิดซ้อมในประเทศไทยคู่ต่อสู้เราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะเสี่ยหุย
ครับผม
อืม
ครับก็ ต่างคนต่างก็ไม่คือ เหลือเวทีอะต้องยอมรับแล้วก็ แต่ว่าแหลมเนี่ยผมก็พยายามที่จะหาไฟท์ให้เขาได้ต่อยแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ย ศบคไม่ให้จัด ซึ่งเราก็ต้องรอรอแล้วรออีกนะครับ
อืม
ซึ่งศรีสะเกษก็ได้อุ่นเครื่องสามครั้ง นะครับ
ครับ
สามครั้งกับ อำนาจรื่นเริง
อ่าอำนาจครับ
แล้วก็ นักมวยฟิลิปปินส์
ครับ
แล้วก็จะเป็น
ขวัญไทย
ขวัญไทยศิษย์หมอเสงครับ
ครับ อืมสามครั้งที่ว่าก็เอาเอาเอาชนะอำนาจแล้วก็แบบชนะ ที เค โอ ฟาโยของฟิลิปปินส์เหมือนกันเนาะ แล้วล่าสุดก็ก็ก็อุ่นเครื่องกับขวัญไทยก็ก็ถอนตัวไม่ได้ออกจากมุมต่อยกันก็ถือว่า
ครับ
แหลมในวัยสามสิบห้ายังยังยังคงดุดันอยู่นี่เรื่องของวัยมีผู้ชมถามมาอย่างคุณโรบินเขาถามว่า อายุสามสิบห้าในวัยแหลมตอนนี้ตัวเองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมยังผมก็คิดว่าผมยังแข็งแรงเหมือนเดิมครับ
อืม
ก็ยังมีแบบความไวแล้วก็ เวลาซ้อมก็ไม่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 ค่อยเหนื่อยนะครับ
ครับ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 
มัน มันขึ้นอยู่กับเราเราซ้อมมากกว่าครับผม
อืมอืมอืมเสี่ยหุยครับ
ผมว่านะ
คนที่ดูมวยบางท่านเขาอาจจะมีข้อมูลพอสมควรอย่างบางคนโอเคเขาตามเชียร์แหลมในช่วงที่แหลมแบบกราฟขึ้นมาได้แชมป์เนี่ยไอ้นักมวยอายุสามสิบห้าขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกตินะเสี่ยหุยนะฟรอยเองปาเกียวเองหรือใครก็อีกหลายคนในวงการมวยโลกสามสิบปลายๆนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับนักมวยอาชีพทุกวันนี้ไหมเสี่ยหุยครับ
ครับ ครับผมครับผมว่าอยู่ที่สภาพร่างกายของแต่ละคนมันมันมันไม่เท่ากันครับ
ครับ
บางคนอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็หมดไฟแล้ว
อ่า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 
ในสภาพจิตใจก็สำคัญ
ครับ
และการ ดูแลรักษาร่างกายตัวเองแต่แหลมดีดีอย่างหนึ่งคือ เป็นนักมวยที่ไม่เที่ยว
ครับ
นะครับไม่เที่ยวไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็
ครับ
ดูแลตัวเองดีนะครับแล้วก็เก็บตัวอยู่ที่ค่ายอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็ผมก็พยายามที่จะให้กำลังใจ ให้กำลังใจเขาตลอดเวลาว่า ครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญที่สุดนะเราจะพลาดไม่ได้
ครับ
ก็พูดอยู่ทุกวันนะครับ
อืมอืม
พูด พยายามที่จะให้กำลังใจเขา ว่าเรายังไงต้องกลับมาเป็นแชมป์โลกสมัยสามไม่ได้
อืมอืมอืม
เพราะเขาเป็นแชมป์โลกมาสองสมัยแล้ว
ครับ
นะครับสมัยนี้ก็จะเป็นสมัยที่สามแล้วก็จะเป็นนักมวยไทยคนแรกนะครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทที่เป็นแชมป์โลกถึงสามสมัยซึ่งเป็นความหวังของเรานะครับซึ่งจะพยายามที่ที่สุดที่จะทำให้สำเร็จได้ได้ครับ
ครับ
ครับ
เสี่ยหุยขออนุญาตถามว่าการเดิมพันครั้งนี้แหลมกับคุยดัสนอกจากผลแพ้ชนะแล้วมันเป็นการเดิมพันสูงขนาดไหนในมุมมองเสี่ยหุยครับ
เดิมพันสูงมากครับเพราะว่า ถ้าชนะก็ได้ไปต่อ
อืม
ไปเจอเอตาด้าหรือว่าโรมัน
ครับ
ก็จะเป็นคู่ที่หยุดโลก
ครับ
นะครับ แต่แพ้นี่ ก็คือปัญหาก็คือว่า ต้องมาเริ่มต้นใหม่ ในวัยที่
อืม
มากพอสมควร
ครับ
นะครับอันนี้เดิมพันสูงมากผมซึ่งผมพูดตลอดเวลาว่าไฟล์นี้เราจะพลาดไม่ได้
ครับ
ทุกอย่างเราต้องพร้อม
ครับ
นะครับซึ่งเราก็พยายามทำที่สุดนะครับ
อืม ครับ
ครับ
แหลมครับเรื่องเรื่องเรื่องหัวใจเรื่อง เรื่องความเข้มข้นในการฝึกซ้อมผมว่าไม่ใช่ปัญหาของแหลมนะอยากให้แหลมพูดไฟนี้อย่างที่ถามเสี่ยหุยสักครู่ครับ มันมันมันเป็นการเดิมพันสูงของเราเลยนะคือถ้าเรามองย้อนกลับไปตอนนั้นแหลมไปในฐานะ ผู้ท้าชิงและเป็นรองเป็นรองจากโรมันและเราเคยไปอยู่จุดสูงสุดของเข็มขัดนี้เที่ยวนี้เราเป็นผู้ท้าชิง
ครับผม
มันเดิมพันสูงในความรู้สึกแหลมขนาดไหนครับไฟนี้
ครับผม ครับก็ก็สูงมากครับผมเพราะว่ามันเป็น เป็นที่แบบว่ามันเป็นชี้ชะตาผมด้วยครับว่า ไฟเนี้ยผมจะ พลาดไม่ได้แน่นอนก็ต้อง
อืม
ต้องชนะ จะไม่ให้แพ้ครับผมเพราะว่า
ครับ
ผมก็อายุเยอะแล้วครับผมประมาณนี้ครับ
อืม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 ครับเสี่ยหุยครับถ้าถ้าโอเคขออนุญาตถ้ามองข้ามไปอีกสมมติ กับคุยดัสจบไปเนี่ยอีกคู่นี้ที่เขาตัดเชือกกันอย่างเอสตาด้ากับโรมันเนี่ย ผมมองได้ไหมว่าตอนนี้เอสตาด้าเขาถือว่า ด้วยความที่อายุเขาน้อยที่สุดในโฟร์คิงด้วยสามสิบเอ็ดปี เหมือนเขาจะสดมากเลยนะเสี่ยหุยตอนนี้หรือเสี่ยหุยมองไงกับเอสตาด้าครับถ้ามีโอกาสเจอกันอีก
ถ้าผม ถ้าให้ผมพูดตามตรงๆนะครับ
อ่า
ใน เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ย
ครับ
ทั้งสี่คนเนี่ยนะครับ ผมว่า มันก็ drop ลงครับ
อ่า อ่า
อ่าผมผมผม อันนี้ถ้าผมไม่ให้ผมพูดความจริงนะครับ
ครับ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 
เพราะฉะนั้นบอกว่า แหลม drop ผมว่าทุกคนก็ drop เหมือนกันครับ
อืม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 
แต่ว่าก็ยังต่อยสนุกอยู่
ครับครับ
ใน ในเอ่อถ้าไปดูเทปดูได้เลยว่า เอสตราด้ากับโรมันสมัยเมื่อต่อยกันในรุ่นร้อยแปดปอนด์ สนุกสนุกมากกว่านี้ครับ
ครับครับครับ
แต่ว่ามาต่อยรุ่นร้อยสิบห้าในวัยที่สามสิบขึ้นทั้งคู่
อืม
ก็ ก็แลกกันสนุกแล้วก็สนุกมากนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็ผมก็ดูว่าก็ช้าลงเหมือนกันทั้งคู่นะครับถ้าถ้าจะบอกว่าแหลมช้าลงเนี่ยเขาก็ ช้าลงไม่
อืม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 
ไม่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 น้อยกว่าเราครับครับ
ครับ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 อ่าอีกสักนิดหนึ่งครับก็เดี๋ยวแหลมต้องบอกผู้ชมอย่างนี้เพราะเดี๋ยวแหลมจะต้องไปหาคุณหมอด้วยเพราะว่าอ่าวันจันทร์ยังซ้อมอยู่อังคารซ้อมอยู่มีคุณณัฐพลอ่อนแก้วถามว่าเดินทางวันไหนเดินทางวันพุธเช้านะฮะช่วงเช้าแปดโมงไปที่สนามบินนาริตะที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ต่อเครื่องไปอเมริกาแหลมครับอ่า หลายครั้งที่ผ่านมาเราเราได้ได้มีความสุขกับในสนามแล้วก็นอกสนามเที่ยวนี้เป็นไฟต์สำคัญของแหลมอีกครั้งหนึ่งในวัยสามสิบห้าฝากอะไรถึงถึงคนไทยหน่อยครับคือคือคนที่ดูมวยผมเชื่อว่าน่าจะคอยตามแหลมตลอดแต่ด้วยความสถานการณ์โลกมีโควิดเนี่ยข่าวข่าวมันอาจจะเงียบบ้างแต่ตอนนี้แหลมกลับมาแล้วนะจะมีการชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งฝากถึงคนไทยที่โอ้โหตั้งแต่วินาทีแรกตอนเราได้แชมป์โรมันวันนี้เรากลับมาเป็นผู้ท้าชิงแต่ไม่แน่อนาคตมันเกิดอะไรขึ้นได้ฝากถึงคนไทยหน่อยครับแหลมครับ
ครับผมผมก็ขอขอฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนหรือว่าเป็นแฟนมวยของผมครับก็ วันที่หกเดือนหน้านี้ครับผมก็ขอเชียร์ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะ นำเข็มขัด หนึ่งร้อยสิบห้า ดับเบิลยู บี ซี สมัยที่สามกลับมาให้ได้ครับผมก็ขอขอกำลังใจด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
วันนั้นพี่ละ เขาทรายไปเยี่ยมที่ค่ายนครหลวงพี่ละในฐานะอดีตแชมป์จริงๆพี่ละก็เคยมามาออกข่าวเที่ยงกับผมนะที่ช่องสามก็วิเคราะห์แหลมในไฟท์ในอดีตนะพี่ละบอกอะไรกับแหลมบ้างครับในฐานะอดีตแชมป์โลกบอกรุ่นน้องคนนี้
ครับพี่พี่ล่าเขาก็บอกให้พยายามเอ่อออกออกหมัดหมัดขวาเยอะ
อืม
ออก
ๆลูกยับครับผมออกลูกยับหมัดยับเยอะๆยับแล้วก็พยายาม
อืมอืมอืม ครับครับ
ยับแล้วก็แทงครับผมประมาณนี้
ครับ ครับครับนี่นะคุณผู้ชมเราสัมภาษณ์แหลมนะเราก็ไม่รู้ว่าเอาเกิดมีแมวมองหรือมวยมันคงไม่ไปสื่อสารถึงคูเวดัสหรอกแต่ว่าเชื่อว่าก่อนขึ้นเวทีนครหลวงโปรโมชั่นยังไงมีแผนเด็ดเก็บไว้ในใจซึ่งผมไม่ขอถามอยู่แล้วนะเดี๋ยวกลายเป็นว่าเป็น spoil คู่แข่งไปอาเซียฮุยสุดท้ายครับฝากถึงคนไทยหน่อยครับกับกับไฟหยุดโลกกลับมาอีกแล้วแล้วเที่ยวนี้ โฟคิงนี่ถ้าถือว่าแมตช์นี้ก็อาจจะเป็นแมตช์รอบรองชนะเลิศมันต้องมีอนาคตหลังจากนี้อีกสิ เสี่ยหุยฝากถึงคนไทยที่ตามมาตลอดหน่อยครับ
ครับก็ขอฝากพี่น้องแฟนมวยชาวไทยที่เคารพทุกท่านนะครับ แหลมก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ ผมก็มีความมั่นใจนะครับว่า แหลมไฟนี้จะไม่พลาดแล้วก็จะนำแชมป์โลกกลับสู่ประเทศไทยให้ได้ ผมมีความภูมิใจครับว่า นักมวยไทยของเราเนี่ย คือแหลมศรีสะเกษเนี่ยเป็นนักมวยคนแรกนะครับที่ ได้ชกที่ สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเมกะของมวยโลกถึง
อืม
ไฟนี้เป็นไฟที่ห้าแล้วนะครับซึ่งจะหานักมวยไทยที่ ไปต่อยที่อเมริกาถึงห้าไฟต์นะครับถ้าชนะก็จะต่อไฟต์ที่หกที่เจ็ดต่อไป ซึ่งหาได้ยากมากนะครับซึ่งมันเป็นความภาคภูมิใจของของผมของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นและผมเชื่อว่า
ครับ
เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวไทยด้วยครับ
ครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวไทยช่วยเชียร์ครับ ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น นำตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทกลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งให้ได้ครับ
ครับนี่
ครับ
คุณผู้ชมก็บอกว่ายังมั่นใจว่าแหลมจะกลับมาเป็นแชมป์โลกบางคนคิดถึงท่าตีลังกาอยู่นะแหลม <laughs> ตอนที่เรานะคือเชื่อเหอะว่าแฟนกีฬาอยากจะเห็นไม่ว่าจะท่าอะไรขอให้ได้ชัยชนะกลับมาก็วันนี้ยังไงขอบคุณเสี่ยฮุยกับแหลมมากนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวแหลมก็ต้องไปหาหมออีกแล้วอีกแค่สองวันจะเดินทางวันพุธนี้แล้วยังไงเดี๋ยวไปถึงอเมริกาอาจจะรบกวน ตามข่าวสารกันต่อนะฮะเสี่ยฮุยนะฮะเมื่อไปถึงที่นั่น
ได้ครับยินดีครับ
นะฮะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณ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 ครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
อ้าว โอเค ก็เนี่ยฮะอดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยเรามีเวลาสักนิดนึงเดี๋ยวเราเอากราฟิกโฟร์คิงมาวิเคราะห์กันหน่อยก็อย่างที่เราคุยไปในช่วงต้นนะใครเข้ามาไม่ทันไปย้อนดูกันได้คือต้องบอกว่ารุ่นซูเปอร์ฟลายเวทวงการมวยเนี่ยมันคือโฟร์คิงที่สุดของของรุ่นนี้จริงๆนะฮะเพราะว่ามีทั้งศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น คาร์ลอส เกวดาสนักชกเม็กซิกันซึ่งแหลมจะชกวันอาทิตย์ที่หกกุมภาพันธ์เนี่ย แล้วก็อีกสองคนก็คือฮวนเอสตราดาซึ่งเคยชนะศรีสะเกษมาก่อน อีกคนนึงก็คืออดีตเบอร์หนึ่งรุ่นนี้โรมันกอนซาเลสนี่คือโฟร์คิงเนี่ยฮะที่เห็นอยู่เนี่ย ทางด้านของแหลมเนี่ยเจอกับ คูเอดาสครั้งแรกนู่นเลย สองพันสิบสี่ ตอนนั้นเราแพ้คะแนนไปถ้าใครย้อนไปดูในโซเชียลมีเดียนะฮะมีไฟต์นี้ใน YouTube ก็ไปดูกันได้นะคือแมตช์นี้ถูกยุติในยกที่แปดศีรษะชนกันทำให้กรรมการต้องนับคะแนนดิบปรากฏว่าคูเอดาสชนะเราไป ปี สองพันสิบสี่ ปีนั้นเนี่ยจริงๆก่อนจะศีรษะแตกเนี่ยต้องบอกว่าแหลมเริ่มที่จะนวดคูเอดาสแล้วนะฮะแต่เสียดายดันหัวชนกันแล้วพอนับคะแนนแพ้ไปหลังจากนั้นเป็นไฟต์ต้องบอกว่าหยุดโลกแหลมไปที่อเมริกาโดยที่ต้องบอกว่าดูยังไงก็เป็นรองโรมันกอนซาเลสแต่ว่าครั้งนั้น แหลม ต้องบอกว่าทำให้โลกตะลึงนะฮะชนะคะแนนโรมันกอนซาเลสได้ในครั้งนั้น แล้วไฟท์ที่สองที่เจอกับโรมันกอนซาเลสเนี่ย โลกยิ่งทึ่งยิ่งตะลึงไปอีกเพราะว่า แหลมชนะน็อกโรมันที่เคยได้ชื่อว่าเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นนี้ต่อยนับไปก่อนแล้วแหลมก็ตามไปซ้ำใช้นาทีทองเนี้ยชนะน็อกโรมันได้ตอนนั้นเป็นแชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่มาก พอแหลมเป็นแชมป์โลกมีโอกาสไปป้องกันแชมป์กับฮวนเอสตราดา แล้วก็เฉือนเอสตราดาชนะคะแนนไปอีกแชมป์โลกยังอยู่กับเราฮะจนล่าสุดปี สองพันสิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นไฟท์ทางการครั้งสุดท้ายก็ว่าได้ของแหลมครับปี สองพันสิบเก้า เนี่ยปรากฏว่าเอสตราดาชนะแหลมคืนได้ครับทำให้แหลมเนี่ยสูญเสียเข็มขัดซูเปอร์ฟลายเวทสภามวยโลกไปในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองส่วนคู่ชกของแหลมก็คือคาร์ลอส เกวดัสคนนี้เป็นชาวเม็กซิกันอายุน้อยกว่าแหลมสองปีอย่างที่เห็นในกราฟิกเนี่ยเขาชนะศรีสะเกษมาได้ปี สองพันสิบสี่ แต่หลังจากนั้นเขาเจอคู่แข่งโฟคิงในรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาแพ้หมดเลยแพ้คะแนนโรมันกอนซาเลสแพ้คะแนนเอสตราดาแล้วก็ล่าสุดแพ้เทคนิคอลน็อกเอาท์เอสตราดา เนี่ยฮะเกวดัส ก็ต้องบอกว่าถ้าเกวดัสเกิดแพ้เราอีกเนี่ย อนาคตในรุ่นซูเปอร์ฟลายก็อาจจะยากสำหรับเกวดัสหรืออย่างที่เสี่ยฮุยแล้วก็แหลมบอกเหมือนกันถ้าศรีสะเกษแพ้อนาคตของแหลมก็ยากเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ศรีสะเกษอายุ สามสิบห้า ปีแล้วผู้ชนะของคู่นี้นะฮะเขาถูกวางเอาไว้นอกจากเข็มขัดซูเปอร์ฟลายเวทที่ว่างเนี่ยใครชนะคู่นี้ได้เข็มขัดไปและจะไปเจออีกคู่หนึ่งฮะเดี๋ยวไปดูกราฟิกอีกคู่หนึ่ง ยังมีอีกสองโฟคิงก็คือโรมันกอนซาเลสอายุ สามสิบสี่ ปีนี่เป็นอดีตแชมป์โลกชาวนิคารากัวอย่างที่เห็นเนี่ยชนะสองแพ้สามสถิตินี่นับเฉพาะการเจอกันของสี่คนนี้นะฮะในรุ่นซูเปอร์ฟลายเขาชนะเอสตราดามาชนะกุเอดัสแล้วก็มาแพ้ศรีสะเกษสองไฟต์อย่างที่เราบอกนะฮะแล้วก็ล่าสุดแพ้คะแนนเอสตราดาแต่โรมันกอนซาเลสกำลังจะเปิดศึกภาคสามกับเอสตราดาวันที่หกมีนาคมนะฮะหนึ่งเดือนหลังจากไฟต์ของแหลมที่จะต่อยเนี่ยหกมีนาคมสองคนนี้โรมันกอนซาเลสกับเอสตราดาจะเปิดศึกภาคสามกัน เอสตราดาเนี่ยอายุ สามสิบเอ็ด ปีน้อยที่สุดในโฟคิงแพ้กอนซาเลสมาชนะกุเอดัสแล้วก็มาแพ้ศรีสะเกษแต่ดูสาม สามไฟต์หลังเนี่ยอย่างที่ผมคุยกับเสี่ยฮุยเมื่อสักครู่คือสามไฟต์หลังเนี่ยเอสตราดาชนะรวดเลยชนะศรีสะเกษชนะคะแนนชนะกุเอดัสเป็นชนะน็อกแล้วก็มาปราบโรมันกอนซาเลสได้ในไฟต์ที่สองแล้วไฟต์ที่สามหรือว่าภาคที่สามของเอสตราดากับกอนซาเลสเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นหกมีนาคมก็พูดง่ายๆว่าสี่ราชาในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทเนี่ยตัดเชือกกันแหลมกับคูเอดัสหกกุมภาพันธ์นี้ใครชนะไปเจอกับคู่นี้ครับโรมันกอนซาเลสหรือว่าเอสตราดาซึ่งคู่นี้จะชกกันหกมีนาคมหนึ่งเดือนหลังจากนั้นต้องบอกว่า ใครเป็นแฟนมวยสุดมันครับรุ่นนี้หินหินทั้งนั้นและอย่างที่เห็นนะฮะสี่คนเนี่ย จะเจอกับคู่ต่อสู้อย่างน้อยสองคน อย่างกอนซาเลสกับเอสตราดาเนี่ยจะเจอกันภาคที่สามฮะหกมีนาคม นี่ต้องบอกว่าเป็นสีสันเป็นความน่าดูของวงการมวยโลกในยุคนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่ไม่ใหญ่มากเป็นรุ่นซูเปอร์ฟลายแต่ว่านักมวยเนี่ยมีดีกรีเป็นอดีตแชมป์ทั้งนั้นเลยครับก็ติดตามกันนะฮะ คุณผู้ชมที่เข้ามาก็บอกกันไปแล้วว่าชกวันไหน เวลาไหนนะฮะก็เป็นช่วงเช้า วันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์นี้ สถานที่ชกก็เป็นสนามฟุตปรินท์เซ็นเตอร์ครับในเมืองฟีนิกซ์รัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกา อย่างที่เสี่ยฮุยบอกเมื่อสักครู่เนี่ยแหลมประสบการณ์ชกที่อเมริกาไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าชกกันมา สี่ห้า ไฟต์แล้วที่อเมริกานะฮะติดตามดูเส้นทางของ สี่ ราชาหรือว่าโฟคิงจะเป็นยังไงศรีสะเกษตัดกับคูเอดัสใครชนะไปเจอโรมันหรือว่าเอสตราดาเนี่ยฮะน่าดูมากครับอ่ะย้ำอีกทีครับศรีสะเกษเจอกับคูเอดัสภาคที่สองจะชกกันเช้าวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาประเทศไทยนะฮะก็ลุ้นกันต่อว่าแหลมจะได้ไปต่อหรือเปล่าถ้าชนะคูเอดัสได้หมายความว่าเข็มขัดสภามวยโลกกลับมาอยู่กับแหลมอีกครั้งหนึ่งในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทแล้วแหลมจะได้สิทธิ์ไปเจอกับผู้ชนะอีกคู่หนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่า ใครคือตัวจริงในรุ่นซูเปอร์ฟลายน่าติดตามมากครับอ้าวใครเพิ่งเข้ามาไปดูย้อนหลังกันได้วันนี้เราคุยกับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแล้วก็หัวหน้าค่ายนครหลวงโปรโมชั่นก็คือเสี่ยฮุยสุรชาติพิสุทธิ์วุฒินันท์นะฮะวันนี้ก็มาเปิดเผยความพร้อมก่อนจะเดินทางไปอเมริกาวันพุธนี้แล้วและเดี๋ยวทั้งสองท่านเนี่ยทั้งแหลมทั้งเสี่ยฮุยเดินทางถึงก็น่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกแล้วก่อนชกก็จะมาวิเคราะห์กันนะฮะคู่นี้ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก่อนจะชกเดี๋ยวรอดูเวลาน่าจะเป็นวันศุกร์เดี๋ยวทางทีมงานจะแจ้งใน Ch3ThailandNews นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวเราวิเคราะห์คู่นี้จะมีการยิงโปรโมทไปเหมือนเดิมครับว่าเราจะวิเคราะห์วันไหนในสัปดาห์หน้าก่อนที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นจะพบกับคาร์ลอส เกวดัสชิงแชมป์สภามวยโลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทเช้าวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยใครเพิ่งเข้ามาไปดูย้อนหลังกันได้นะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเราหน่อยครับ Ch3ThailandNews แล้วก็รายการเราดูย้อนหลังได้ครับพิมพ์ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้พิมพ์คำว่า Stadium สาม แล้วก็พิมพ์ชื่อแขกศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นก็น่าจะขึ้นมานะฮะดูย้อนหลังกันได้วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก็ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราติดตามกันวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ